สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาชวนทุกๆท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนะคะ เพื่อนำรายได้บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และถาวรวัตถุที่ชำรุดทรุดโทรมนะคะ ณ วัดสวนใหญ่ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปีนี้นะคะ ขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบสอง ค่ะ ทุกท่านสามารถร่วมบุญกับทางวัดสวนใหญ่ได้ทางธนาคารกรุงเทพนะคะ ชื่อบัญชีวัดสวนใหญ่สาขาบางกรวยค่ะ เลขที่บัญชี สองศูนย์แปด สี่หนึ่งศูนย์ห้า แปดสามแปด นะคะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับบุญกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ